และนี่คืออาหารสตรีทฟู้ดที่อาจจะมาพร้อมความเสี่ยงระดับโรงพยาบาล บอกเลยว่าเมนูที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้อาจทำให้คุณต้องวิ่งหาห้องน้ำ เพราะนี่คืออาหารสตรีทฟู้ดอินเดียสามเมนูสุดแปลกที่คุณเห็นแล้วต้องคิดหนัก เมื่อพูดถึงอินเดียหลายคนคงนึกถึงอาหารรสจัดจ้านที่อบอวลเต็มไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศและบรรยากาศสุดคึกคักตามตลาดใช่ไหมครับ แต่ก็มีบางเมนูที่อาจทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับสุขลักษณะ จนอยากจะคิดอีกทีว่าจะกินดีไหม งั้นเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลย เมนูนี้มีชื่อว่าปานีปุรี มาถึงอินเดียทั้งทีไม่ลองปานีปุรีก็เหมือนมาไม่ถึง อาหารว่างชิ้นจิ๋วที่หน้าตาน่ารักเป็นแป้งทอดกรอบกลวงๆที่คนขายจะราดด้วยน้ำปรุงรสเปรี้ยวๆเผ็ดๆก่อนส่งตรงถึงมือคุณแบบรวดเร็ว บางทีก็เร็วเกินจนสงสัยว่ามือเขาล้างหรือเปล่า ปัญหาคือน้ำที่ใช้ในปานีปุรีนั้น บางร้านใช้น้ำจากก๊อกหรือแหล่งน้ำที่ไม่ได้ผ่านการกรอง ถ้ากินเข้าไปแล้วโชคดีคุณอาจจะได้รสชาติแปลกใหม่ แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจได้โรคท้องร่วงกลับบ้าน เมนูถัดมานี้มีชื่อว่ากาโชรี ขนมแป้งทอดไส้เครื่องเทศสุดเข้มข้นหน้าตาเหมือนไส้กรอกที่ใส่สูทไปงานแต่ง ข้างในอาจมีไส้ถั่วบดมันฝรั่ง หรือแม้กระทั่งถั่วเขียวที่ให้รสชาติเผ็ดนิดๆหวานหน่อยๆแล้วแต่สูตรของร้าน บอกเลยว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ แต่ความพีคของกาโชรีนั้นไม่ได้อยู่ที่รสชาติ แต่อยู่ที่น้ำซอสสูตรเข้มข้นนี่แหละที่มีสีเขียวข้นจนเหมือนน้ำจิ้มปลาหมึก ถ้ากินแล้วอร่อยก็โชคดีไป แต่ถ้าโชคร้ายก็ถือว่าคุณถึงฆาต และตบท้ายด้วยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพน้ำว่านหางจระเข้สูตรเข้มข้น น้ำว่านหางจระเข้ในบางตลาดของอินเดียไม่ได้มาจากว่านที่สดใหม่จากต้น แต่บางครั้งก็อาจมาจากต้นที่ดูเหมือนจะมีอายุยืนยาวกว่าคุณยายข้างบ้านซะอีก แล้วคุณล่ะ เคยลองเมนูไหนแล้วบ้างลองคอมเมนต์หน่อย